เป็นบุญตาเปิดลุคอยู่บ้านชิวๆชมพู่อารยาที่น้อยคนแต่งแล้วรอดจริงๆ ขึ้นชื่อแฟชั่นนิต้าเมืองไทยก็ต้องสวยเป๊ะสวยฉ่ำตลอดเวลาสำหรับชมพู่ อารยา เราจะได้เห็นผลงานของเธอนั้นเรื่อยๆ และจะเห็นว่าไม่ว่าจะออกงานที่ไหนก็มักจะมีไลฟ์สไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่นมากๆ เหมาะสมลงตัวกับเธอไปหมด จนทำให้ทุกคนอึ้งตาค้างกันเลยทีเดียว วันนี้เราเลยพาทุกคนไปส่องลุคอยู่บ้านชิวๆของเธอกันบ้างค่ะ เป็นลุคสวมใส่เสื้อยืดโอเวอร์ไซส์กางเกงบอลหน้าสด รวบผมตึงสูง เป็นลุคที่ผู้หญิงหลายๆคนนั้นแต่งอยู่บ้าน แต่สำหรับเธอแล้วนั้นรอดมาก แม้จะชิลขนาดนี้ก็ยังสวยเป๊ะแถมหน้าใสมากๆเลยล่ะค่ะ จนต้องหยุดดูไม่ได้เลยจริงๆ งานนี้ของสะสมแม่ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ